สวัสดีค่ะ วันนี้มีบอนสีอีกตัวนะคะ ที่จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ทุกคนนะคะ อันนี้คือบ่อเงินค่ะ บ่อเงินของเรา นะ มีการพัฒนาที่เป็นไปเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แรกเริ่มเดิมทีต้นนี้คือต้นแรกที่เราเลี้ยงบอนสี เราได้น้องมา บ่อเงินเนี่ยต้น150ประมาณเดือนกุมภามีนานะคะ เลี้ยงไปน้องเขาก็จะ ทรงแบบขาวอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นใบขาวตลอดไม่เคยมีสีอื่นแซม พอเราเอาลงกระถางใหญ่ นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูเรื่อยๆนิดๆนิดๆนิดๆเนี่ยเราไม่ได้เห็นพัฒนาการเขามาหลายอาทิตย์แล้วไม่ได้เดินผ่านทางนี้ เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยค่ะ เนี่ยใบแก่ที่บอกว่าเป็นสีนวลนวลเรื่อยๆกลายเป็นสีเขียวทั้งใบเลยค่ะ อันนี้คือ มันมีเสน่ห์ตรงที่ การเปลี่ยนแปลงมันค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ปุบปับ เราไม่ทันสังเกตนะว่าเขา จากสีขาวนวลน่ะกลายเป็นสีเขียวตั้งแต่เมื่อไหร่นะ อย่างสีชมพูเนี่ย มันจะมาพร้อมกับสีขาวนวลหน่อยๆนะ อันนี้คือใบแก่ เราวิเคราะห์ได้ว่าส่วนหนึ่ง น้องอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้รับแสงเท่าที่ควร แต่ก็ไม่อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์ของเขา การ กัดเม็ดสีของเขา อันนี้นะคะ สีชมพูเนี่ยใบที่เขาออกมาใบแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีขาวๆนวลๆออกชมพูนะคะ เนี่ย มันเป็น ได้ไง เป็นใบเล็กๆ เบื้อบางๆนะ แล้วก็จะมีกระดูกสีชมพูนะ จริงๆจริงๆพันธุ์นี้นะบ่อเงินน่ะ เป็นพันธุ์เป็นบอนใบใหญ่ใบโพรูปใบโพเลยใบใหญ่มากนะ แรกๆเราก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ เพราะว่าสีสันเขาไม่สวยไง กระดูกเขาก็ชัดเจนนะเนี่ยแต่ว่าเป็นเส้นเขียวเขียวแก่แก่เข้ม ตรงสะดือนี่จะชิดชิดเลย หูชิดเลย แล้วก็จะมีเส้นสีแดง ตัดผ่านตรงระหว่างสะดือนิดเดียว มัน ด้านหลังนี่นะคะ ด้านหลังนี่ก็กระดูกชัดเจนต้นลำต้นสีน้ำตาลเข้มไปถึงสีดำนะ หมดเลยสีดำนะคะ บอทองเนี่ยมันอยู่ในตระกูล เดียวกับพวกกวนอิมนะคะ กวนอิม สีพวกสีใบสีขาวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาจะใบใหญ่กว่านะ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของราชินีไม้ใบนะคะ ก็ดูแปลกตาไปดี เย็นเย็นเย็นตานะคะ จะได้เรามีต้นเดียว ถ้ามีหลายๆต้นก็คงจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ด้วยความที่เขาสีสันเขาพัฒนาการเขาช้ามาก เราก็ทำให้เราไม่ค่อยจะสนใจเขา ต้องขอโทษน้องด้วยนะที่ไม่เห็นความสวยตอน ใบจะสลัดทิ้งละเนี่ย ผ่านทุกวันแต่ไม่ได้มองนะ ความสวยเขามันลึกๆอะ ลึกอยู่ข้างใน ไม่ใช่ว่ามองแป๊บเดียวแล้วก็จะเห็นความสวยเลย ต้องมานั่งพินิจพิเคราะห์เนี่ยจริงๆก็มีความงามอยู่ในตัวเหมือนกันนะ บ่อทองค่ะ ต้นแรกที่ผุดให้เรา มีความคิดที่อยากจะเลี้ยงบอนสี นะ มองดีๆความสวยเขาอะอยู่ ในตัว เหมือนคนนะคะ ถ้าไม่มองแบบฉับฉวยก็คนนี้ไม่น่าสะดุดตาไม่มีความสวยงามอะไร แต่ถ้ามองลึกๆเขามีความดีอยู่ในตัว คน มาเปรียบกับคนก็เหมือนบอนสีนะคะ มีความดีอยู่ในตัว ต้องมองนานๆ ต้องศึกษากันนานๆ เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะ ตื่นเช้ามาไม่มีวิดีโอจะส่ง ก็เลยถ่ายสดๆด้นๆเอาเลย นะคะ เพราะว่า กิจกรรมเยอะมาก <laughs> บอนสีที่บ้านก็เริ่มร่อยหรอแล้ว เดี๋ยวต้องออกไปหาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ดูนานๆจะอันนี้เห็นไหม สีสันของราชินีไม้ใบนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ จากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเกษร channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ